ลูกแฟงฮะโตใหญ่แล้วฮะ โถมโถมละภาษากัมพูชาเขาเรียกโถมโถมคือใหญ่นะฮะ ประมาณสี่ลูก เอ่อเดี๋ยวเช้านี้จะเอาลงมาฮะ สักหนึ่งลูกนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปละ อันนี้ฮะ ปุ๊บ เครือมันลงอย่างนี้นะ โอ้ย้อยลงมาแล้วฮะ เอามีดเฉือนหน่อยฮะปุ๊บ ปุ๊บ ได้ไหมแล้ว เอามีดตัดละ เดี๋ยวเครือ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมา เอาขยับขึ้นไปข้างบน เเพื่อให้มันเลยขึ้นไปอยู่ต่อนะฮะ ไว้ตรงนี้ เอามีดไว้ก่อน ได้มาแล้วฮะลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ทมทม เดี๋ยวให้ คนกัมพูชา แกงใส่ไก่ใส่อะไรไป อ่ะทมทม เอาไว้ก่อน
มันสุกแล้วอ่ะ
เออต้มใส่โครงไก่ก็อร่อยอันนี้ปองเตียไข่เป็ด ต้มเมื่อคืน
ต้มเสร็จละ
เออต้มเมื่อคืนละเรียบร้อยละใบข้าวเหนียวกันอยู่ข้างบนละข้าวเหนียว อ่าพอดีเช้านี้ฮะไอ น้องเขาฮะ น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายนะฮะ เออผู้ชายก็เพิ่งมาฮะ เป็นเอ่อโปลิสกัมพูเชียนะฮะ ชื่อชื่อเปอร์สมุเปอร์ โอเค เออไงนี่ไงนี่ ไงนี่โอนเธอกะ
เอ้ยดาอาแสบข้าว
สมุเปอร์โอนโอนนี่เธอกะ
เปิ้ล
อ๋อเธอกะ
เธอโรง
อ๋อเธอลง
เธอโรง
อ๋ออ๋อเธอลงไปว่าศาลานะฮะ วันนี้เดี๋ยวสมุเปอร์นะโปลิสกัมพูเชีย พร้อมกับ ภรรยานะฮะจะได้ เธอกาตรงนี้ เธอกาโรงเหรอ
โรงโรง
เธอกาโรงก็คือศาลาที่พักนะฮะตรงนี้นะ ก็เลยสงสารดาบนะฮะ เห็นว่าช่วงฝนตกนี่บ้านมันล้มพังลงมา เขาเห็นไอ้ไอ้ภาพในในมือถือนะฮะของ ในเฟซในไลน์อะไรนะก็ สงสารนะก็ ช่วงนี้แล้งแล้วก็ ได้มีจิตอาสานะ มาเที่ยวช่วงงานสงกรานต์ที่นี่ฮะ ก็วันนี้ก็จะได้ เทอกานะฮะคือทำงานนะฮะ ทำงานเกี่ยวกับกรรมกรก็คือ ก่อสร้างนะฮะ เทอกากรรมกรคือก่อสร้าง โรงนะฮะโรงก็ ภาษากัมพูชาคงจะเป็นศาลาที่พักนะฮะ บ้านกระเตียนโล่งดีนะ โล่งดีโล่งดีมากเลย พอดีมีคนมาช่วยถากถางนะฟันตรงมงต้นไม้ แล้วก็สะอาดละออนะ สะอาดละออบ้านเรือนก็สะอาดละออนะ ละออละออเลย ดีๆนะฮะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปฮะช่วงนี้ฤดูแล้งละ เดี๋ยววันนี้เรา จะเข้าไปตราดฮะจะไปธุระตราดก่อนตอนนี้นะตอนนี้ก็แปดโมงละ พอดีมีธุระไปจังหวัดตราด นะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้ น้องๆเขา เธอกาลงตรงนี้นะ อ่ะโอเค ไงนิยมโตตัดนะ ไปไปจริงมาฮบไปซื้อของ เอาคุณเอาคุณเอาคุณเจริญเอาคุณเจริญไงนี้อายุบนี่ไอ้โรงเงี้ยไงนี่โรงเงี้ย
រងអី
อ๋อโรงเงี้ยไปว่าหนาวนะ โอ้บายเนาะอ่าบายคเนิบนะนี่นี่มืดมืดบายคเนิบ บายคเนิบกับปอง
ตรงเตี้ย
ปองเตียฮะก็คือไข่เป็ดนะฮะ ก็ <laughs> ลองท้องช่วงเช้าไปก่อนนะ อ่าโอเคนะแค่นี้นะฮะเดี๋ยวจะไปธุระตราดด่วนนะฮะเดี๋ยวค่อยจะรีบกลับมาละ